สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ครังลุงเจตพามาทำแกงเลียง ปลาย่างนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับท่านผู้ชม วัตถุดิบที่เราเตรียมมานะครับ วันนี้นะครับ ก็มีปลากรอบนะครับ อันนี้ปลากรอบนะครับ แล้วก็เห็ด บวบหั่นเรียบร้อย แล้วก็พริกโดด พริกจินดานะครับ อันนี้ใบแมงลัก อันนี้เครื่องที่เราโขลกไว้นะครับ เครื่องที่โขลกไว้นะครับ เรามาเตรียมเครื่องกันเลยนะครับ กระชาย แล้วก็พริกไทยนะครับ หอมแดงนะครับ กะปินะครับกะปิหนึ่งช้อน พอแล้วตักเครื่องพักครับผม ต่อไปเราเอาปลามาตำเลยนะครับ ปลาที่เขาลมควันมาเราก็เอามาตำเลยนะครับ นั่นแหละครับปลากรอบ ตำพอตำหัวมันให้หยาบๆเลย ครับผมในพวกหางพวกเนื้อบางส่วนแล้วก็ไม่ต้องตำนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ตั้งน้ำเลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับผมใส่เครื่องที่โขลกไว้นะครับ เครื่องที่โขลกก็กะปิพริกไทยแล้วก็กระชายแล้วก็หอมแดงนะครับ พอน้ำเดือดเราก็คนเลยนะครับท่านผู้ชม ทำกันง่ายๆเลยครับ เป็นยาสมุนไพรอาหารไทยเนี่ย อาหารพื้นบ้านของเรามันเป็นยาสมุนไพร อือหือหอมเลยครับ ใส่ผักลงไปเลยนะครับก็มีฟักทองมีบวบเหลี่ยมแล้วก็พริกโดดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เห็ดเลยนะครับ เครื่องปรุงก็มีชูรสใส่ไปเลยนะครับชูรสนี่ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนชา คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับใส่เป็นผงรสดีเอานะครับ รสดีสี่ช้อน กะปิมันก็เค็มอยู่แล้วนะครับ เครื่องสมุนไพรทั้งนั้นเลย กระชายนี่ปรับสมดุลของร่างกายครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ปลาเลยนะครับปลาที่เราตำไว้นะครับตำพอหยาบๆนะครับ ใส่ใบแมงลักครับท่านผู้ชมใส่ใบแมงลักครับใส่ใบแมงลักไปเลยนะครับแค่นั้นเสร็จนะครับ ปิดไฟเลยนะครับปิดแก๊สเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่า
วันนี้เรามา
อะไรอ่ะ
มาชิมแกงเลียงปลากรอบกันนะครับ อืม หอม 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 ลืมนะครับท่านผู้ชมลองทำดูนะครับ ทำกันง่ายๆเลยครับ แกงเลียง ปลากรอบหม้อไฟ สไตล์ครัวลุงเจตครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับ บ๊ายบาย
อาเจ